ฮ่าฮ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่อง Flaco กันอีกครั้งกับเกม Blue Archive กันนะครับผมฮ่าฮ่าอ่าวันนี้นะครับผมเกม Blue Archive ก็ได้มีการอัปเดตใหม่มาแล้วครับผมกับกาชาตัวใหม่มา แล้วก็ครับได้มีการอัปเดตเนื้อเรื่องด้วยครับเป็นเนื้อเรื่องของตอนที่สามบทที่สี่เรื่องของคำอธิษฐานแก่พระเจ้าที่ถูกลืมเลือน ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของเกี่ยวกับโรงเรียนอาเรียสนั่นเอง และตัวละครที่มาอัปเดตนั่นก็คือตัวละครอย่างมิซากิและก็ฮิโยรินั่นเองครับผมทั้งสองคนนี้ครับเป็นอยู่ในทีม squad ของโรงเรียนอาเรียสกัน ซึ่งวันนี้ครับผมว่าจะมาเปิดกาชาหาทั้งคู่กันเลยไม่ใช่แค่ทั้งคู่สิ ผมตั้งจิตใจเลยว่าจะเปิดหาพวกตัวละครทั้งทีม squad ทั้งหมดเลย โดยเริ่มจากตัวละครสองคนนี้ก่อนอย่างมิซากิและฮิโยริเลย และที่สำคัญครับความสามารถของพวกเธอนั้นเรียกว่าสุดๆมากเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าความสามารถของเธอนั้นมีอะไรบ้างถึงได้อยากอยากเปิดกันได้กันทั้งนั้นเลย อ่านี่ครับขอเริ่มจากตัวละครอย่างมิซากิก่อนเลยมิซากินะครับผมเป็นตัวละครที่ทำ damage อยู่ในทีม Strike ซึ่งทำ damage อย่างดี เพราะว่า skill ulti ของเธอนะครับผมมันจะสร้างความเสียหายของค่าพลังโจมตีศัตรูที่อยู่ในรัศมีเจ็ดวงทุกๆสี่วินาที ซึ่งเป็นการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องนั่นเอง และที่สำคัญครับ skill พื้นฐานของมิซากิเป็นการเพิ่มค่าพลังโจมตีด้วย แถมยังมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามเอฟเฟกต์อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวทำ damage อย่างดีแบบหนักๆเลย ต่อไปนะครับมาดูข้อมูลของฮิโยรินะครับฮิโยริครับผมเป็นอยู่ในสาย Special Support และแถมครับท่าไม้ตายของเธอครับจะนอกจากทำ damage แล้วนะครับยังสามารถลดค่าพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย ยิ่งมีทีมเป็นอาเรียสด้วยครับก็จะยิ่งลดค่าป้องกันเยอะอีกด้วยนะครับ แถม skill ติดตัวครับยังเพิ่มความเสียหาย critical และก็เพิ่มพลังโจมตีอีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์อย่างมากเลยครับทั้งสามารถเป็น buff และ debuff ในคราวเดียวเลยครับผมโอเคครับงั้นผมขอจบรีวิวสั้นๆไว้เท่านี้ก่อนเพราะวันนี้ผมมาจะมาทุ่มสุดตัวในการเปิดกาชาหาเหล่านักเรียนทีม squad กัน ซึ่งผมมีตั้ง สี่หมื่นแปดพัน เพชรเรียกได้เลยว่าผมต้องเปิดได้ทั้งทีมทั้งหมดได้แน่ๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้อเกือบลืมไปครับผมนอกจากจะมีการอัปเดตกาชาและเนื้อเรื่องนะครับยังมีกิจกรรมให้กับสำหรับเนื้อเรื่องบทใหม่ด้วยนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมภารกิจสำรวจเขตปกครองของอาเรียสนั่นเองเมื่อเราทำภารกิจตามที่เขาให้กำหนดไว้นะครับและจนครบเก็บครบร้อยแต้มก็จะได้รับเพชรมาอีก หนึ่งพันสองร้อย เพชรเลยในนั้นก็ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ โอเคครับมาถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วในขั้นเข้าสู่ช่วงกาชาโหมดนั่นเองครับผมฮ่าฮ่า มากันครับผมวันนี้ผมจะเปิดแบบทุ่มสุดตัวเลย สองหมื่นสี่พัน เพชรเรียกว่าครบการันตีเก็บแต้มครบสามารถแลกตัวละครในนี้ได้หนึ่งคนเลยครับผม มาดูกันนะครับว่าผมจะเปิดกาชาได้ทั้งคู่ก่อนที่จะครบการันตีหรือเปล่านะครับ มาเพื่อไม่เสียเวลากัน ไปกันเลยครับผมรอบที่หนึ่งมา มาดูสิ ฟ้าเอ้ยชมพูมาแล้วมาแล้ว ความรู้สึกนี่มันบอกให้ชัดเจนมันต้องมาแล้วนี่ ฟ้าใบแรกสักด้วยอือหือมา ไอ้ไม่ใช่โอ้โห ไง มาถึงก็แบบหลุดเลทเลยเหรอ
子供扱いしないでください。
อ่าได้ชวนตอนวัยเด็กครับผม
これでも心は変わらず、
ว้าย โอ
みんなのお姉さんですから。
้มาถึงก็นึกว่าจะได้แล้วด้านโดนเด็กแกล้งครับผมกลายเป็นหลุดเลทเฉย
怪我をされた方は
อ่ะในเมื่อรู้แล้วก็ขอ skip เลยครับวันนี้ขอไปเร็วเลยกันเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้นี่มีสิทธิ์ไปได้ถึงยี่สิบการันตีนี่มันนานเกินครับ
私がすぐに駆けつけますよ。
มาไปเร็วๆไปกันต่อเลยครับรอบที่สอง อ่าไม่ใช่ครับ ความรู้สึกชัดเจนว่าอดจ้า ฮะ
自警団任務の延長ですね。
ได้เกลือนะไม่เป็นไร skip ไปเลยครับผมไปเร็วเลยครับผมตอนนี้ขอไปแบบเร็วๆเลยครับ
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
มาเร็วมาเร็ว มาต่อกันเลยครับรอบที่สาม เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วชมพู มาแล้วรอบนี้ผมว่ามั่นใจเลยมันต้องมาแล้วแน่ๆฮ่าฮ่า ใบที่สองครับฮ่าฮ่ารอบแรกตัวแรกมาก็เป็นใบแรกมาครั้งที่สองนี่ก็ใบที่สองดู
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อาเลมวินเทอร์โซเยอร์แล้วใครอะ โอ้โห
にーよんなな号温泉郷へ
น้องโดโดกะออนเซนนั่นเองสาย special support heal ครับผม
ようこそおいでくださいました、先生。
ไอ้โด
こののどか
หลุด rate อีกแล้วถึงจะดีใจที่ได้ตัวละครใหม่ก็เถอะ
温泉郷の女将と。あの、私が来ても
แต่ก็ดีใจครับผมเขาได้ตัวละครที่แบบตรงสายออนเซนนี่
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
อ่า
いつでも
ตัวที่สามรอบที่สามไปแล้วครับผมไปกันต่อเลยครับรอบที่สี่
おっしゃってください。
อ่าเกลือครับผมโอ้ยเมื่อกี้นิ้วลั่น แต่ดูก็น่าจะรู้ครับว่าเกลือแน่ๆครับ
最高のご奉仕をお約束し、
ไปเร็วไปเร็ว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 
ご主人様へのご挨拶といたします。
ไปเร็วหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อ่ะไปกันต่อครับรอบที่ห้า เฮ้ยชมพูมาอีกมาอีกแบบนี้ชัดเจนมาแน่ๆ เอส เอส อาร์ ฟ้าใบที่สองเหมือนกับครั้งที่แล้ว
小さいからってなめないで。
มา ไอ้มาแล้วนี่โรงเรียนอาเรียสอื้อหือได้มาแล้วครับตัวละครมิซากินี
アリエススクワットの美咲。
่ อื้อหือนี่สินะแบบดวงกำลังขึ้นเนี่ยมาแบบติดกันเลย
今は主のいない猟犬みたいなものだから。
แถมยังได้แบบมิซากิด้วยอื้อหือเหลือตังค์ไว้กินขนมไว้ซื้อตัวละครฮิโยริต่ออีก
リードをあげる。好きに命令して。
อื้อหือเธอเท่มากเลยครับถือบาซูก้าเนี่ย
小さいからって舐めないで。小さいからって舐めない。
อ่างั้นรอบนี้ขอแบบพูดหน่อยละกันครับ
バルキューレ警察学校の霧の。
เรียกว่าผมว่าดีใจครับที่ได้ตัวละครมิซากิเพราะเป็นตัวละครที่แบบผมตัดสินใจเลือกว่า
小さいからって舐めないで。説明や解説が
เก็บเพชรมานานเพื่อเปิดหาเธอก่อนเลยครับผม
試練が怖いとき、
แล้วพอเห็นรู้ความสามารถของฮิโยริอีกก็ยิ่งได้แบบว่า
怪我をされた方はいらっしゃいまこれからすっごく面白い物語
ต้องอยากเปิดหาตัวทีม squad ทั้งหมดเลยก็เลยเก็บเพชรมาเยอะตั้ง
が始まるよ。
สี่หมื่นแปดพัน กว่าเพชรเนี่ย นี่ครับผมตัวละครอย่างอือหือมิซากิได้มาแบบปลาบปลื้มสุดๆเลยอื้อหือส่วนเรื่องอัพดาวไม่ต้องห่วงผมก็จะใช้เศษที่เปิดมาได้นี้มาอัพเลยครับผม มาได้ตัวละครภารกิจมิซากิภารกิจแรกสำเร็จแล้ว ต่อไปก็หาตัวละครฮิโยริกันเป็นตัวละครสาย support sniper มือดีที่สุดเลยสำหรับทีมอาเรียสเลยครับผม มาดูกันเลยนะครับว่าผมจะเปิดได้ตัวละครฮิโยริไหมหรือว่าจะไปครบการันตีก่อน มารอบที่หกอ่าเกลือครับผมแต่มันต้องมาสิขอละมาดูหน่อยมีไหมไม่มี
説明や解説が必要
skip ครับ
なら私に任せてください。
มาหน่อยมาหน่อยโอ้ยอยากรีบเปิดต่อเร็วๆไปเร็วครับผมนี่รอบที่เจ็ดเฮ้ยมาอีกแล้วชมพูเฮ้ยอย่าบอกนะ เอส เอส อาร์ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใบที่สามครับ
小さいからって舐めないで。
ขอร้องอะมาเถอะได้จบคลิปแบบไวๆเลยมา
ごきげんよう。あ、こ、
มาดูกัน
僕様登場。
ไอ้โอ้ยน้องรายะมาทำไม
今回の実験の被験体はどこだ？
เป็น special เหมือนกันแต่เราอยากได้ฮิโยริโอ้
ごきげんよう。あ、
ย
こっちの言葉の方がより自然かもです。
โอ้โหหลุดเลทจ้าด้วยนึกว่าจะจบคลิปแล้วมาไปต่อครับรอบที่แปดอ่าเกลือครับผมเฮ้ยความรู้สึกมันเหมือนเกลือเลย
はじめまして。ごきげんよ
อ่า skip ครับ skip
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
มาหน่อยมาเร็วๆหน่อยมาไปกันต่อครับรอบที่เก้าว้าวมาอีกมาอีกเออมาแล้วแบบนี้ถ้ามานี่จะได้แบบว่าไปอัพตัวละครฮิโยริเลย
はじめまして。
มาสองใบ
ミレニアム学園。
แบบนี้คาดหวังแล้วครับว่าต้องมีสักคนหนึ่งแล้ว
説明や解説が必要なら黒見セリカよ。ミレニアム学園。
ฮิโยริจงมาจงมาฮิโยริจงมา
本の中の物語の。じゃーん、ついにと
มาครับตัวแรก
最高のプレイで
อา มิโดริ
先生をお手伝いしますね。
ชื่อออกขายกันเราจะมาทำไม
少女を美しくするのは
โอ้ยไม่ได้เกลียดน้องนะแต่อย่าเพิ่งมาซ้ำตอนนี้
ご主人様と一緒に楽しい一日。
มาเข้าใบที่สอง อ้าวโหซูซูกิว้ายหลุดเลนทั้งคู่เลยอุตส่าห์ได้ทั้งสองใบ ไม่ได้กินพวกเกลียดพวกเธอนะแต่โอ้ยเราขอเป็นตัวละครใหม่อย่างฮิโยริก่อนไหม โอ้โหเจ็บกระดองใจเลยแต่ก็ไม่เป็นไรไปกันต่อครับผมรอบที่สิบเพราะยังไงอะผมไม่มีทางเกลือแน่เก็บเพชรไว้เยอะตั้ง สี่หมื่นแปดพัน กว่าเพชรเนี่ย แต่ถ้ารอบที่สิบนี้ยังเปิดไม่เจอนะครับผมอาจจะมาลองเปลี่ยนโหมดหน่อยในการเพิ่มของขลังในการเปิดหน้าตู้เลยละกัน โอ้โหเกลือเลยจ้า
ミレニアム学園、音瀬小玉。
ได
先生の声が聞こえたので、
้ในเมื่อ เปิดมาครึ่งทางแล้วตอนนี้งั้นผมขอเปลี่ยนแบบว่านอกจากเปิดเร็วครับไปเปิดแบบหน้าตู้หน่อยละกันเพิ่มความขลังกับน้องฮิโยริหน่อย
ここに来ました。
นี่มาลูบหัวหน่อย ฮะมาดูสิครับครึ่งทางแล้วถ้าเกิดว่าได้ก่อนที่จะกบการันตีนี่ผมว่าต้องเปิดอีกสักรอบให้ครบการันตีเลยนะเนี่ย มา ไปเลยรอบที่สิบเอ็ด อ้ายความรู้สึกทำไมมันชัดเจนอย่างนี้ ว่ามันเป็นเกลือแน่ๆ เฮ้ยมีมีใบที่สามมีหลุดเลทเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแบบนอกเหนือความคาดหมายนี้ต้องมาแล้วฮิโยริ
試練が怖いとき。奥空あまねです。
นี่แค่เปลี่ยนหน้าตู้นะเนี่ย
ただい
มา อายเอ้ยเดี๋ยวคำพูดนี่คุณคุณ โอ้โห
こんにちは。
ไอ้ซึคุโยะโอ้โหจากกาชารอบที่แล้ว
大野つくよです。一応、
โอ้ยเธอนี่มาถึงก็เล่นวิชานินจามาเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ
忍術研究部の部員で。あの、
โอ้ย
私が来ても
รอบที่แล้วครับผมไม่ได้เปิดหาเธอแต่เธอนั้นมาออกในตู้นี้
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
เรียกว่าเหนือความคาดหมายจริง
いつでもおっしゃってください。
ๆมารูปหน่อยเธอวิ่งมาหาครับมาเปิดตอนที่เธอกำลังวิ่งเนี่ยแหละวิ่งมาหาเรา มาหาเราเลย หลุดเลทไหมหลุดเลทหลุดเลทโอ้โหเกลือจ้า
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ง่ายไม่ยอมแพ้หรอก เราจะใช้วิธีนี้ในจะเห็นว่าจะมีฉากตอนที่เธอใช้ท่าไม้ตายครับจะวิ่งมาหาครับมันเหมือนกับว่าเราเธอกำลังวิ่งมาหาพวกเรามา อ่าเกลืออีกแล้วพอ ว่าเป็นอีโมจิเลยละกันเอ้ย โอ้โหใบเดียวด้วยโคตรเกลือเลยอันนี้
ミレニアム学園、音瀬小玉。
ห้าสิบสามโลไปแล้วครับผมตอนนี้ไม่ได้ตัวละครฮิโยริครับผม
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ถึงจะได้ตัวละครมิซากิมาแต่ฮิโยริยังไม่มาเลยมาหน่อยวิ่งมาหากดรอบที่สิบสี่ ไอ้ทำไมมันเริ่มแบบเกลืออย่างนี้แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โหทำไมช่วงหลังๆนี้มันทำไมมันเริ่มเค็มๆวะเนี่ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้ยเกลือจริง ทำไมรอบหลังมันเริ่มเกลือแล้วเนี่ย ฮิโยริมาหน่อยเถิดมาหน่อยวิ่งมาหา ฟับ อ้ายความรู้สึกนี้อีกแล้ว ฮิโยริจะหนีเราหรือไงมันต้องวิ่งมาหาเราไม่ใช่หนีเรา
奥空彩音です。
โอ้โห
ただいまより
สิบห้าโลไปแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะครบสองร้อยแล้วตอนนี้
先生の支援を担当します。
มารอบที่สิบหกไปทันทีทันใด ลุดเลดลุดเลด มา มาไหมมาไหมไม่มาโอ้
あの、
ย
私が来ても
โอ้โห
よかったんでしょうか。
ใกล้จะเข้าสู่ช่วงแบบอันตรายแล้ว
邪魔だと思いましたら、
โอ้โห
いつでもおっしゃってください。
ฮิโยริมาหน่อยเถิด มาแบบก่อนการันตีหน่อยก็ดี ไม่มาเลย ว่าในสภาพเดียวความรู้สึกในปัจจุบันตอนนี้
えーっと、それで、
ว่าเหลือสามรอบสุดท้ายที่จะครบการันตีครับงั้นก็สามรอบสุดท้ายนี้มาเปิดหน้าตู้เลยละกัน
今から何をすればいいの？
มามาอวยพรกันให้ฮิโยริมาหาพวกเราหน่อยเถิด มาหน่อยเถอะเนี่ยดูสิเธอน่ารักขนาดนี้มันต้องมาสิมา รอบที่สิบแปดเนี่ยมันต้องมาแล้ว ทำไมความรู้สึกมันผุดๆเนี่ย
<laughs>
โอ้โหยังไม่มาอีกฮิโยริจังจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
本の中の物語のように、私たちの物語が始まり
ไอ้มาหน่อยเถอะจะการันตีแล้วเนี่ยมาแบบสักรอบนึงก็ดี
ます。
มาเถอะจ้าตอนนี้จะเข้าสู่การันตีแล้วเนี่ยมารอบที่สิบเก้าครับ สองรอบสุดอันตราย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่คำอธิษฐานเป็นจริงแล้วเธอมาแล้วนี่ มาเป็นวาดใบโคเวอร์สี่กีบโชคดีโชคดีต้องมาแล้ว มาก่อนครบการันตีซะด้วยใบสุดท้าย
自警団任務の延長ですね。
ชัดเจนเลยว่ามาแน่ๆ
条件はクリアされました。
มา ความรู้สึกนี้เนี่ยต้องมาแน่ๆครับ
本の中の物語のよう。
ミレニアム学園。
白衣の天使が、あ、
美食研究会の赤。
ごきげんよ
อ่า
う。あ、
มาละ
あの。
ใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้
自警団任務の延長ですね。
มา ใบสุดท้ายครับต้องมาแล้วฮิโยริมา
鳥に。イズナ参上です。
อ้า โอ้โห
先生
อิซุนะ
の、いえ、
โอ้โห
主殿のお呼びを受けて
อิซุนะเธอรังแกเราเหรอฮะเล่นใช้วิชาสลับร่างกับฮิโยริหรือไงเธอกำลังจะมานะไม่ใช่ว่ามาสลับอย่างนี้
走ってまいりました。おに。
โอ้โหอิซุนะจัง เจอนินจาเล่นอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหนึกว่าจะได้ฮิโยริแล้วดันเจอน้องนินจารังแกฉัน โอ้โหก็แต่ว่าถ้าเปิดรอบสุดท้ายแล้วไม่เจอนี่ผมก็ต้องแบบเอาแต้มนี้มาแลกเป็นการันตีเลยครับ มาครับผมรอบที่ยี่สิบรอบสุดท้าย โอ้โหชัดเจน อ้ายแม้แต่รอบสุดท้ายก็ยังไม่มาเลย ว้าอย่างเกลือเลย โอ้โหเจ็บกระดองใจเลย
すべての出会いは必然。
รอบแรกดีรอบกลางก็มาแบบลุ้นแต่ทำไมรอบท้ายนี่แบบมาแบบเกลือบ่อยมากอ่ะ
これからどうぞよろしくお願いします、先生。
โอ้โหเรียบร้อยครับผมเปิดไปแล้ว สองหมื่นสี่พัน เพชร ได้ตัวละครมิซากิมาแล้วก็ไม่ได้ฮิโยริก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับผมเปิดหาเธอไม่ได้งั้นก็ใช้จดหมายเชิญเธอมาแทนละกันฮ่าฮ่าฮ่า ฮิโยริจังในเมื่อเราเปิดหาเธอไม่ได้งั้นเราก็จะไปหาเธอแทนเฮ้อ อ่าได้มาแล้วครับเนี่ยวันนี้ดวงดีจังเลยนะคะ
え
ดวงดีสิเราต้องไปหาเธอเนี่ย
へへ。なんだかんだで来てしまいました。
โอ้โห แล้วดูคำพูดแบบคำพูดแบบเหมือนรังแกมากเลยอ่ะสุดท้ายฉันก็มาที่นี่จนได้
これからも辛いですよね。苦しいんですよね。
โอ้ยเธอน่าจะมาตั้งแต่แรกแล้วนะจ๊ะน้องฮิโยริ
ですが、それが人生のようですし、
คำพูดของเธอนี่มันมาในตรงแบบตามแบบฉบับว่าครบการันตีอย่างเงี้ย
仕方ないですね。ひよりです。
เอาเถอะอย่างไรก็ได้น้องฮิโยริมาแล้ว
よろしくお願いいたします。
ก็เท่ากับว่าผมได้ทีม squad ของอาริสมาสองคนและยังเหลืออีกสองคนรออัปเดตมาเพื่อเปิดหาเธอกันนี่ครับผมน้องฮิโยริ อ่า ก็เท่ากับว่าผมก็ภารกิจในการเปิดหาทีม squad ของอาเรียสก็สำเร็จแล้วครับผมฮ่าฮ่า ว้าเรียกว่าแบบตอนแรกก็มาดีนะครับ ตอนกลางก็โอเค แต่ทำไมตอนหลังนี่รู้สึกมันเค็มแปลกๆอ่าแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเปิดกาชาได้ตัวละครน้องมิซากิกับน้องฮิโยริบ้างหรือเปล่าครับผมกี่โลได้ครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยครับ มาอวดกาชากัน อ่าวันนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นครับ เกลือไปจนถึงการันตีสำหรับผมเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีก สองหมื่นสี่พัน เพชรสำหรับทีม squad ตัวครั้งต่อไปได้ครับผม อ่าขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปที่จนจบก็อย่าลืมครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอรีบไปปั้นน้องสองคนนี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย